องเขานะแล้วทำไมเราพลิกกลับ็มาได้
ก ครึ่งแรกครับ ก็ยอมรับครับเกี่ยวกับสภาพอากาศแล้วก็แรงของพวกเราด้วยครับ อาจจะซ้อมกันยังไม่ถึงอยู่ครับ ยอมรับว่าแรงเรายังไม่ค่อยดี ก็เราก็ประคองเกม เพราะว่าเราได้สกอร์ขึ้นนำแล้วก็พยายามประคองแล้วก็เล่นเซตเกม ครับผมแล้วก็รอสวนกลับครับ
ครึ่งหลังเนี่ยเราเกมคือเกมเราเปลี่ยนไปหลังจากครึ่งแรกเนี่ยเหมือนก็จะเป็นรองเขา
ก็พอพักครึ่งครับ ทาง โค้ชเขาก็ได้ปรับแผนการเล่นใหม่ครับ ก็ให้เราเซตเกมแล้วพยายาม pressing ให้มันเร็วครับ แล้วก็พยายามหาจังหวะสวนกลับครับ แล้วเราก็ได้ผลครับตามที่โค้ชวางไว้
ความสำเร็จวันนี้เนี่ยถึง3ประตูเนี่ยคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
ก็ เราก่อนเราจะมาครับ เรา การฝึกซ้อมเราก็เต็มที่อยู่แล้วครับ แล้วเราไม่คิดว่า เราจะเหนือกว่าทีมเขาครับ เราก็ พยายามเล่นกันให้เต็มที่ครับ เราได้3ประตูวันนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
การบุกมาเยือนเนี่ยคิดว่า เราเตรียมใจเตรียมอะไรไว้อย่างไรบ้าง
ก็ทีมเขา เป็นที่หนึ่งของกลุ่มกรุงเทพและปริมณฑลครับ ทีมเรายังไงก็เป็นรองอยู่แล้วครับ แต่อาศัยใจครับ พวกเรา มีใจสู้แล้วก็อยู่ในเกมที่โค้ชและบอร์ดบริหารวางไว้ครับ มันก็เลยผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
เกมกับศรีสะเกษนี่ยากไหม
ก็เกมศรีสะเกษครับ ก็ยากเหมือนกันครับ แล้วเราต้องไปเยือนเราก็ต้องกลับไปทำการบ้านแล้วเสริมแรงของพวกเราให้ดีกว่านี้ครับ ครับผม
เราจะต้องเตรียมรับกับระยองที่บ้าน
ครับผมก็ตอนนี้ขอมองเป็นแมตช์ก่อนแล้วครับคือแมตช์ศรีสะเกษนี้เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับของแต่ละคนครับ ครับผม ครับ